เจริญพร มหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านในวันนี้หลวงพี่ได้มีโอกาสมา อัปเดตความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารพระมงคลเทพมุนี วัดหนองไผ่ล้อมตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารพระมงคลเทพมุนีซึ่งที่ผ่านมาหลวงพี่เองก็ได้พาชมสถานที่ในการก่อสร้าง ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ผู้มีบุญ ได้รับชมรับฟังอีกวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ได้มีการก่อสร้างคืบหน้าไปมากนะ ได้มุงหลังคาแล้วแล้วตอนนี้กำลัง จะปูกระเบื้องใน พื้นนะ ของอาคาร เป็นปูกระเบื้องหินอ่อนเนาะก็จะได้แจ้งข่าวบุญไปยังผู้มีบุญทุกท่านได้มาร่วมบุญด้วยกันซึ่งในครั้งนี้ก็จะได้ร่วมบุญปูกระเบื้องเนี่ย ตารางเมตรละ หนึ่งพัน บาทมีทั้งหมดสามร้อยตารางเมตรเดี๋ยวจะได้พาไปชมสถานที่ด้วยกันขอเรียนเชิญนะ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่ก่อสร้างอาคารพระมงคลเทพมุนีซึ่งที่ผ่านมาได้ทำการก่อสร้างไปได้ เสร็จเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะได้บอกบุญปูหลังคามุงหลังคาไป ยังญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลายก็ได้มาร่วมกัน ร่วมบุญตอนนี้มุงหลังคานี้เกือบเสร็จแล้วก็จะเหลือเฉพาะ บริเวณชายคาด้านข้างและโดยและโดยรอบแล้วก็ด้านหน้า ข้างในก็จะฉาบพื้น ฉาบผนัง ติดหน้าต่างแล้วก็ปูพื้นหินอ่อน ตอนนี้กำลังแจ้งข่าวบุญไปยังผู้มีบุญทั่วโลกอยู่นะ ก็จะมี ทั้งหมดสามร้อยตารางเมตรนะเข้ามาดูข้างในนะครับสามร้อยตารางเมตรนี่ก็ไม่มากนะมีผู้มีบุญทั้งหลายเริ่มทยอยมาสั่งสมบุญแล้วตอนนี้ได้ทั้งหมดประมาณห้าสิบสามตารางเมตรขาดอีกประมาณ สองร้อย กว่าตารางเมตรก็จะครบ ห้องห้องโถงนี้นะเป็นเป็นห้องประดิษฐาน พระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ ติดฝ้าเพดานเป็นรูปทรงดอกบัวนะถ้าหากว่าเสร็จแล้วจะเป็นคล้ายๆกับดอกบัวตูมเนาะ เชื่อมเข้าหากันแล้วก็เอาไว้เป็นที่เคารพกราบไหว้ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายญาติโยมที่มา เยี่ยมมาทำบุญที่วัดหนองไผ่ล้อมก็สามารถมากราบสักการะและปฏิบัติธรรมห้องนี้เป็นห้องปรับอากาศเป็นห้องแอร์ด้วยนะครับเย็นตลอดเวลานะถ้าญาติโยมทั้งหลายที่มามาเป็นกลุ่มหรือว่ามาเดี่ยวก็ตามพระอาจารย์ท่านก็จะเปิดให้เอาไว้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ตามวิชาธรรมกายของพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะปู ปูหินอ่อนทั้งหมดเลยนะครับปูหินอ่อนแล้วก็ ทำให้ตอนนี้ก็เป็น